วิธีการใช้พระผงกรรมฐานเพื่อประโยชน์ต่างๆ วิชานี้อาศัยบารมีของพระ และบารมีรวมของหลวงปู่ดู่เป็นที่สุด หลวงปู่ท่าน ไม่ต้องการสิ่งใดจากเราแค่ขอให้เราท่านเป็นคนดี รู้จักคิดถึงตนเองและผู้อื่น สร้างประโยชน์ให้สาธารณชนด้วยวิชาของหลวงปู่ การที่เราช่วยเหลือผู้อื่น ก็ย่อมเป็นการช่วยเหลือตัวเราเองไปด้วยโดยปริยาย อานิสงส์ผลบุญ ก็จะบังเกิดแก่เราได้โดยง่าย ดังนั้น เราจึงสามารถสร้างบุญได้ทุกวัน ด้วยพระผงกรรมฐานของหลวงปู่นี่เอง การใช้พระผงจักรพรรดิ อธิษฐานทำน้ำมนต์รักษาโรค นำพระที่เลี่ยมแล้วหรือยังไม่เลี่ยมก็ได้ มากำสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ แล้วอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า ขออาราธนาอัญเชิญพระบารมีรวม แห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า พระอรหันตาขีณาสพเจ้าทั้งหลาย พระธรรม บารมีรวมแห่งพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอหลวงปู่ ได้โปรดรวมบารมีทั้งหมดทั้งมวล แผ่มายังน้ำบริสุทธิ์นี้ ให้มีพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพ และมหิทธานุภาพ เพื่อใช้ในการมงคลทั้งปวง เพื่อใช้ในการปรับธาตุทั้งสี่ และรักษาโรคภัยไข้เจ็บทุกประเภท ขอบารมีของหลวงปู่ จงโปรดให้เป็นไปตามคำอธิษฐานแห่งข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด จากนั้น ค่อยๆจุ่มพระลงในภาชนะใส่น้ำ สวดบทสัพเพ อัญเชิญพระเข้าตัว บทอธิษฐาน เราสามารถแช่พระผงกรรมฐานนี้ไว้ในภาชนะใส่น้ำได้ตลอด โดยไม่ต้องกังวลว่าพระจะเปื่อยหรือสลายไป